วิธีการเลือกตั้ง
เขาเน้นวิธีการทางการตลาด
วิธีการเลือกตั้งโดยใช้เงิน นะ นี่ขนาดว่า49ล้านนะให้หาเสียงผู้ว่ากทมเนี่ยเงินเดือน
ค่ะ เงินเดือน
4ปีไม่ถึง6 ล้าน
รวมกันแล้ว
ไม่ถึง6ล้าน
ค่ะ
49ล้านเนี่ยคนที่ลงมาหาเนี่ยแสดงว่าคนนี้มันรักชาติมาก
ไม่ใช่หรอกมั้ง
ยอมทิ้งและจริงๆจ่ายกันจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเหลือเกิน
ค่ะ
ซึ่งไม่มีใครตรวจสอบได้ฉะนั้นในคนใหม่ๆที่จะเข้าไปเนี่ยมันก็หมดโอกาส
ค่ะ
ทีนี้เวลาเราจะแก้ปัญหาของประเทศเนี่ยวันนี้ในเมื่อรัฐบาลเราพึ่งพาไม่ได้
ค่ะใช่
นะเมื่อกี้สรุปกันแล้วตกต่ำในทุกด้านนะเศรษฐกิจสังคมการเมืองวัฒนธรรมอะไรนี่ต่ำลงทุกด้าน
ค่ะ
ฉะนั้นแบบนี้โดยหลักแล้วเนี่ยคนทุกคนที่มีหน้าที่ ไม่ว่าข้าราชการทหารตำรวจ หรือว่าประชาชนเนี่ยก็ต้องตรวจสอบ
ค่ะ
ถึงรัฐธรรมนูญเขียนไว้ให้ตรวจสอบเมื่อตรวจสอบก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์และถ้าต้องเสนอแนะถ้ารัฐบาลไม่ทำประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงชุมนุมโดยสงบอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เพื่อ ทำให้ เช่นการเลือกตั้งอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยประชาชนก็มีสิทธิ์ที่ตรวจสอบแต่ว่าวันนี้ก็คือว่าอย่างช่อง 13เนี่ยผมไปมาต่างจังหวัดคนหลายที่บอกเขาไม่ได้ บอกคนรับไม่ได้เขาบอกเขาช่วยบอกเขาด้วยว่าจะทำยังไงเขารับได้
รับไม่ได้
นะ
รับไม่ได้ในเรื่องอะไรคะ
คือไม่ใช่รับไม่ได้คือ
รับสัญญาณไม่ได้
อ๋อ
รับสัญญาณไม่ได้
รับสัญญาณไม่ได้อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ว่ารับไม่ใช่ว่ารับเขาอยากจะรับฟังเขาบอกว่า
ค่ะ เขาอยากจะดูรายการของช่อง 13สยามไทยแต่ว่ารับสัญญาณไม่ได้
จะ เขาถามว่าตอนนี้เราไปอยู่ช่องไหนบอกนี่ผมก็มาอยู่ช่อง
ค่ะ
13แล้วรับไม่ได้เลยบอกที่ต้องบอกเขาด้วยนะ
อ๋อได้
ว่าจะไปปรับจะไปจูนอะไรนี่
ค่ะ
หลายที่ไปเจอมานะเพราะว่าอยากให้เขารับได้เพราะถ้ารับสัญญาณได้เมื่อเขารับสัญญาณได้เขาจะเข้าใจได้วันนี้เรามีปัญหาเรื่องสื่อนะเพราะสื่อเนี่ยจะไปคอยคอนโทรลควบคุมนะครับแล้วก็มีเงินนี่เขาไปซื้อไว้ทุกจุดทำ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นั่นไว้หมดเลย
ไปควบคุมทุกเรื่องเลย
สุดท้ายข้อมูลที่มาออกทุกวันเนี่ยจริงไม่จริงไม่รู้คนก็เชื่อมันเขาพยายามสร้างสถานการณ์เพราะเขาประสบความสำเร็จกับการ
ใช้สื่อ
มองไว้คนเชื่อถือ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมดนะครับใครมีสื่อก็ไปสร้างภาพตัวเองว่าน่าเชื่อถือให้ยอมรับเพื่อจะที่จะขายสินค้าโฆษณาหรือว่าสร้างเครดิตหรือว่าให้คนชอบเพื่อเป็นประโยชน์ทางการเมืองมันเป็นอย่างนั้นหมดเลย
ก็ชวนเชื่อไป ค่ะ อืม
ฉะนั้นสื่อที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่ทำแล้วไม่ได้อะไรคนที่มาสู้มาพูดมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่ได้มาเพื่อจะต้องไปหาอำนาจอะไรแต่ทำเพื่อบ้านเมืองจริงๆตรงนี้จุดยืนที่ยืนตรงนี้มันยังน้อยกว่า
ค่ะ
แต่ผมก็เชื่อว่าคนตรงนี้น้อยกว่าแต่มีพลังมากกว่า1 ต่อ 100ถ้าของจริง
มีพลังมากกว่า
คนกลุ่มที่มีทางศีลธรรมในหนึ่งคนเนี่ยนะกับคนชั่ว100
ค่ะ
คนเนี่ยรับรองว่าคนหนึ่งคนนี่
มีศีลธรรม
มีศีลธรรมนี่แข็งแรงกว่า
ค่ะ
ในทางปฏิบัติแต่ว่าคนเหล่านี้ต้อง ให้มารวมกันให้ได้จริงๆนะก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองไปในทางที่ดีได้ผมเชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัยเลย
ค่ะ
นะว่าพลังทางศีลธรรมนี่มันสูงกว่า ไอ้คนที่ไม่จริงมาหลอกลวงทำเป็นศีลธรรมพูดไปสักพักมันก็ออกคนก็รู้
ธาตุแท้ก็จะออก
แต่ว่าถ้าคนจริงๆนะยืนให้นิ่งนะรับรองว่า
ค่ะ
บ้านเมืองในโลกนี้หลายประเทศเขาเปลี่ยนแปลงโดยคนไม่กี่คน แต่ว่าคนเหล่านั้นก็มีจุดยืนที่ชัดเจนมากนะสะอาดตรวจตรงไหนก็ได้หมด
ค่ะ
เนี่ยพลังตรงนี้สำคัญฉะนั้น เมื่อมีปัญหาบ้านเมืองเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะอยู่เฉยๆอย่าปล่อยนะครับเราต้องทำแล้วก็อย่าหมดกำลังใจ
ค่ะ
นะโดยเฉพาะผู้นำเนี่ยมันต้องเป็นดาวฤกษ์นะไม่ใช่เป็นดาวพระเคราะห์ คือดาวพระเคราะห์ต้องอาศัยแสงสว่างจากคนอื่นเขา
ค่ะ
แต่ดาวฤกษ์นี่มันมีแสงสว่างในตัวเอง
มีแสงเป็นของตัวเอง
นะใครจะมาว่าไงไม่รู้มันเดินไม่หยุดฝังในดินมันก็ยังโผล่แสงสว่างออกมา
ค่ะ
ไปตรงไหนมันก็ยังไปนะพวกนี้จะมีพลังมหาศาล
ค่ะ
ฉะนั้นนี่คือ ในสถานการณ์แบบนี้นะ อย่าไปคิดว่าหมดโอกาสนะเขาครอบแล้วนะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดผมเชื่อในว่าสรรพสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เชื่อว่าถ้าอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นานแต่ว่ากว่าจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องลำบากพอสมควร
ค่ะ
ฉะนั้นคนจะเปลี่ยนแปลงได้ต้องอย่างที่พี่ว่าซื่อสัตย์ประหยัดอดทนเป็นหินน่ะพวกนี้เรียกว่าใจต้องถึงจริงๆไม่นั้นไม่มีทาง
อืม ค่ะ
แล้วเราจะสร้างคนเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไงเห็นไหมเมื่อกี้ท่านผู้ฟังผู้ชมบอกไปสร้างโรงเรียนสร้างโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ ใช่โรงเรียนศีลธรรม
ถ้าไม่มีตังก็ลำบากอีกนะพวกเราไปไหนไม่ต้องมีเงินหมดอ่ะแต่ว่าถ้าคนไม่เห็นแก่เงินนี่มันไม่ยากหรอกแค่เราพาตัวไปคุณก็พาตัวมาเอาข้าวห่อมาคุยกันมันก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเห็นแก่เงินแล้วไหนอ่ะค่าเบี้ยเลี้ยงค่ารถค่าถ้าเริ่มต้นแบบนี้นะมันจบ
ใช่ เริ่มต้นด้วยเงิน
ถ้าเริ่มต้นด้วยเงินแล้วก็จบไม่ต้องมาพูดเลยชาติหน้าบ่ายๆเพราะว่าคุณก็สุดท้ายคุณก็ต้องไปขอเงินเขาเนี่ยเขาอยู่ได้เพราะอย่างนี้เพราะคนแต่พอได้เงินก็
ค่ะ ใช่ ก็ทำ
โอเคทำไปโน่นได้ก็ใจดีนี่
ไม่ได้เงินก็ไม่ทำ
เนี่ยเขาเอาเงินมาแจกไอ้นี่มาแจกนี่เขาแจกกันหมดเลยนะ
ค่ะ
แจกกันหมดใจดีเพราะฉะนั้นเขาทำได้ทุกอย่างอย่างนี้ต้องระวังนะว่า
ค่ะ
ดีว่า บ้านเมืองได้มีการเลือกบุคคลที่ไม่ได้เป็นตำรวจนะถ้าเป็นตำรวจดีไม่ดีกว่าครับเป็นรัฐตำรวจเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มจะเป็นรัฐตำรวจไปแล้วนะ
ใช่
ผมกำลังคิดถึงสมัยจอมพลเผ่านะ
ต่อไปจะชัดเจน ค่ะ
พี่จำได้ใช่ไหมรุ่นนั้นเนี่ยผมกำลังเริ่มคิดว่าเอ๊ะมัน น่าเป็นห่วงนะถ้าเป็นแบบนี้แต่นี้ก็ยังเห็นว่ามีการถ่วงดุลกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามประชาชนต้องพึ่งตนเอง พึ่งคนอื่นไม่ได้
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะท่านพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณและท่านสมศักดิ์โกศัยสุขต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการแล้วก็ร่วมติชมเรานะคะลาไปก่อนติดตามรายการสู้เพื่อบ้านเมืองได้ทุกวันขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ